สวัสดีค่ะ ใบเฟิร์นอดีตพรีเซนเตอร์ตกใจข่าวเชน ธนา เจอแฉฉ้อโกง สืบเนื่องจากกรณีอดีตนักร้องเชน ธนาไตรฉัตรออกมาร่ำไห้กลางวงสัมภาษณ์ หลังเข้ารับทราบข้อกล่าวหาครั้งที่ 2 กรณีถูกบริษัทดังแจ้งความฉ้อโกง ค่าผลิตภัณฑ์จำนวน 79 ล้านบาท ล่าสุดใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหนึ่งในอดีตพรีเซนเตอร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชื่อดังของเชน ธนา ได้เปิดใจถึงเรื่องข้างต้นว่า เรื่องดังกล่าวไม่กระทบกับตน แต่ยอมรับว่าเมื่อวานเห็นข่าวแล้วก็ตกใจ ไม่เคยรู้ว่ามีปัญหาขนาดนี้ ตนหมดสัญญากับทางแบรนด์ไปเป็นปีๆ แต่ช่วงที่เคยร่วมงานกับพี่เชนมีถ่ายแบบ ก็ไม่เคยมีปัญหาเลย พี่เชนตั้งใจมากๆ ตนได้เงินครบตามสัญญาทุกอย่าง แบบนี้ต้องสกรีนงานมากขึ้นไหม นางเอกชื่อดังเล่าว่า ตนสกรีนเต็มที่ทุกอย่าง เท่าที่เราทำได้มาโดยตลอด ก่อนรับก็พยายามเต็มที่ เท่าที่จะตรวจสอบได้ ส่วนที่แฟนๆหลายคนเป็นห่วง ก็ไม่ต้องห่วง เพราะตนหมดสัญญาไปเป็นปีแล้ว ไม่ได้ติดต่ออะไรกัน เลยไม่รู้รายละเอียดและความเคลื่อนไหวอะไรเลย พยายามทำให้ดีที่สุดในส่วนของตน ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ